สมบูรณ์ หัวเมืองชายแดนก็กว้างขวาง ขอขอจงมีพระไพอินทร์
เวเวทกันต่อไปใช่ไหม
ที่ครองเมือง
กันที่อะไรกันที่ห้าใช่ไหม
เจตราช
ครับ
ให้เกิดสันติสุขร่มเย็นเป็นสุขเพราะพระเวสสันดร
เจอโยมหลวงพี่สมชายแหละคุยกันแหละ
ได้ตรัสรู้ต่อ
โยม มาจากกุจิก
เจ้าเจตราชว่า ข้าสหายอย่าด่วนเลย ความทุกข์ร้อน หากมีได้ ถ้าหาก ผล ที่กรุงศรีพีไม่พอใจ เป็นผู้ที่ตนขับไล่ ได้ครองเมือง ความหมางใจ กันระหว่างสองประเทศอาจเป็นเหตุทะเลาะกันทั้งเรื่องใหญ่ จากเพื่อนบ้านจากมิตรจากจะเปลี่ยนไป จะเกิดภัยขึ้นแก่กันนั้นเพราะเรา จากบ้านเมืองเคยสงบจะยุ่งยาก จะลำบากแก่ผู้คนมากล้นหลาม ถ้าสอง